มีทางไปต่อ อะไรอ่ะ เหมือนเกมมาริโอบอสเลย
คืออะไรอะ
เดี๋ยว
ผมอยากรู้อะ เออ
สนาม
แป๊บนึงนะพี่
นี่ อ้าวสนามร่วง
ไม่มี
อุ้ย
ครับ
เอาไงอ่ะ
เออ ผมโดน <coughs> เดี๋ยวผมกลับไปพี่แป๊บนึงโอเค เออ
นะ
ผมไม่ได้พูดตอนนี้ที่ว่า
ว่า
เองบอกหรอกว่า แม่ผมมา
แต่เลือดเราวันนี้ฟิวหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร โอเค
อ๋อ
อ๋อเก็บตังค์ พี่จะซื้ออะไรในร้านค้าไหม
ไป
มีเพลงเลือกด้วยเหรอ
แบบถ้ามี
เฮ้ยคนไหนกวาง เหยื่อหญิงชิปเป่ง
วิ่งไงมันคุยอ่ะ
อันคนนี้เราซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เรากด
เราซื้อเพลงเพิ่ม แต่เราต้องเปลี่ยนเอาเองนะ อันนั้นเอามานาฟรีพี่
โอ้แค่นี้ ซื้ออะไรซื้อของด้านล่างไหม
มีระหว่างเราจะไปซื้อของข้างล่างหรือว่าจะซื้ออาหาร
อัพมานาได้ปะ อัพมานา
มานา จ้าบไง
มันมีแค่อย่างเดียว อย่าซื้อเลย
มันเป็นเมนู อาหารแบบ
ลงล่าง
เออ ซื้อของกับคนนี้ส่วนอีจินนี่นั่น
พ่อค้า
อันนั้นน่าจะเป็น skill อะ ดูตรงละ
สกิลดีกว่า skill ซื้อหมดเลย ซื้อหมดเลยลูก ซื้อหมดเลย
ใจเย็นพี่ผม มันเลือกได้แค่อย่างเดียวนะพี่ เราก็ใช้พร้อมกันอยู่ดีอะ
อ๋อสวิต
ทำไงอะ
A กับ S สวิตเวปอน
อ๋อ อันซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก ซื้ออีกเอามาเอาเมาส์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 โอเค
เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นชามดูทรงละ
คืออะไร ลองซื้อมาก็ได้
ลองซื้อดูไหม คืออะไรวะ ผมลองใช้ดูก่อนแล้วกัน
ใช้ไม่ได้
ที่ชุบหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อเป็นเพลง ที่ชุบหรือเปล่า
พี่ใช้ไม่ได้
เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ซื้อ
ยิ่งดี
ประมาณนั้นพี่ต้องกดเอาอะ
ไม่เห็นมีเลย
พี่ต้องกดซื้อจากพ่อค้าหมอเนี่ย
พี่ซื้อไม่ได้ลูก
อ้าวหายไปไหนแล้ววะ
ซื้อเหรอ ซื้อก็ได้นี่
ผมยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้
นั่นดิ
มันคือขวดโหล ที่ไว้ไปหาอะไรสักอย่างเหรอ
นี่ไปคุยกับคิงไนท์
ของเราไหม
เนี่ยคุยกับคิงไนท์ดิ
ไม่มีอะไรสำคัญ แดนเซอร์ไม่มี จุยส์ไม่มี ผมว่า ตรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อค้าไม่ใช่ อันเนี้ย
มันดีใจอ่ะต้องคุยกับมันก่อนไง
อันนั้นเราซื้อเพลงจากมันไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เออมันดีใจมันให้เงินเราแล้วนะ
เหรอ
อืม เห็นไหม ได้มาตั้ง500เนี่ย
อ๋อให้เงินอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อเราหาเพลงให้มันกับมันได้พี่ แต่ขวดโหลนี่ผมอยากรู้จังว่ามันเอาไปทำอะไร เอาไปตักอะไรหรือเปล่า
อืม
มิวสิคลเหยียบหัวผมเข้าไปเออ
ไม่ถึง
เออ
ลองบ่อน้ำ
เหยียง เหยียงนี่ไปทำอะไรวะ
อุ้ย น่ากลัว
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะลองดูก็ได้
Who has awake me ใครตื่นข้าใครทำข้าตื่นไอ้พวก ไอ้พวกไม่อมตะ เจ้าต้องการเอสหรือเปล่า
เอาเลยลูก
I call อ๋อมันเป็นชามนี่หว่า
อ๋อ
มันไว้ทำแบบนี้เองเหรอ
ฮิวเลือดเมจิก
อันนี้คือ อันนี้ไว้ดื่มแบบยามฉุกเฉินพี่
ใช้ได้
Invisible 10 นาที อันนี้ล่องหน10 นาทีไออีกอันหนึงก็คือ
คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่เทชัว บอกอันนี้ตังเพิ่มเป็น60 60
คูณสองอะดิ
เออ ใช่คูณสอง60 วิ
เอาเลือดดีกว่า
อันนี้ใช่ไหม
อืม
ผมซื้อได้แค่คนเดียวนะ
ใช่
ขอบคุณครับ
ซื้อได้อีกเหรอ
ไม่น่าเลยมั้ง
อะไรอ่ะ
จะไล่ลำบทสวด และจะเอาน้ำให้หรือเปล่า เออน่ารักดี
ไม่นะปุ่มเทอร์โบทำไม่ได้ ไม่สามารถกดมาโคหมอบได้
พระราชากำลังไล่เพื่อเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เรา จอกศักดิ์สิทธิ์พี่
ถ้ามันน่าเกลียดจัง
เป็นปลาทำไงได้อะพี่ ปลาแอปเปิลอะ
อันนั้นต้นแอปเปิลน่ะดิ
ใช่ อย่าบอกนะว่า ใครจะกล้าดื่มของเองวะ
เอ็ม
ใครจะกล้าดื่มวะ เออขอบคุณครับ อ๋อผมมีสองถ้วยนี่หว่า
ของพี่ใช้ไม่ได้หนูใช้ได้คนเดียว
เดี๋ยวมันหายไปแล้วอะ อยู่ไหนอะ เอ๊ะ
ตกปลา ไปยัง
รอแป๊บนึง อ่าฮ่าชิปเปกแล้วผม
แล้วหนูไปทำอะไรลงไป
เออผมคิดว่าผมน่าจะมีขอโทษครับ ผมไม่ทำอีกแล้ว เออเหมือนว่าผมไปตกปลาแถวๆบริเวณที่เขาอยู่อะ
นี่ล็อกต้องไปด้านล่าง
แล้วเขาก็เลยโกรธ
อุ้ยฮาโลวีน
จอกศักดิ์สิทธิ์ผมหายไปไหนแล้วอะอันนี้อะไรอะ
แครอท
ลูกบอลผิด
อ่า ไม่มี อุ้ย
จอกศักดิ์สิทธิ์ผมหายไปแล้วอะ
อืม
หรือเปล่าอ๋อนี่ไง
นี่
กด F ได้โอเค ผมมีจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่สองถ้วย ส่วนพี่มีไหม ใช้ร่วมกันได้นี่
นี่
เย้โอเค
อ้าว
เฮ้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  เฮ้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 จอยศักดิ์สิทธิ์ผม โถ ผมเพิ่งไปทำลุงปลาเขาโกรธมาหยกหยกบล็อกเกอรี่อ่ะ
บรอกโคลี
เอาจะโอเค
อุ๊ย
ไปเลย
อ๋อ เฮ้ย
อ่า ไม่ถึงอ้าว
อุ๊ยครับ อ้าวผี
เออ
วิญญาณร้าย
อ๋อผมฟังได้ ทำอะไรไม่ได้แน่นอนโดยตรงประมาณ เออ อ๋อ
ระเบิด
ไม่ว่าใช่ไหมถ้าผมทำแบบนี้เออ เออ
อ๋อมันอยู่นู่น ทางขึ้น
ทุบกระโหลกแป๊บ โอ้ย ทำลายป้ายหลุมศพพี่เพื่อถ้าจะขึ้นไปนะ
อุ้ย
ชิปเป่งละ
เฮ้ยตัว
หุยเย่นี่แหละ
กระดูก
เออคนละตัวคนละตัวโอเค เออ
<laughs> ไม่
ไม่ต้องแล้วละไม่ต้องแล้วละพี่ลงไปเลย
ผีไร้หัว เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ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  วะ
มีเลือด
ทำไมมาอะไรใช่ไหมถ้าผมแบบนี้
อุ้ย
พวกพิกาจู วะ
เป็นอย่างนี้เลย ไงนะ
ไปเลยพี่ เอ๊ะเดี๋ยว พี่ได้ทุบทางนั้นหรือยัง
ทุบแล้วนี่เป็นรูเลยนะ
โอเค โอ้โคตรมืด อ้าวมีตัว
ต้องมองด้วยเงาเหรอเนี่ย
หวัดดี
มีทางล่วงนะลูก
พี่อยู่ทางด้านล่างสุดเลยส่วนผมอยู่ด้านล่างอยู่ ผมอยู่ตรงนี้
นี่กระโดดเต็มเลย
โอ้เย เออ เออ ไอปลามาวะ
นี่ น้ำเหรอ
พี่ต้อง ประมาณนั้นแหละพี่
อือ
ปวดขารอแป๊บนึง เอา
<laughs>
แล้วไม้ผมมันเฉยเลยเอ้ยซ้ำด้วย <coughs>
หนูตบ
อ๋อ เดี๋ยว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 พี่ลงมาก่อน
อืม
หนึ่งสองแล้วก็อันนี้ไปเลยพี่
เออ
โอ้โหโคตรมืด <chuckles> เออเออตรงไหนนะวะผมอยู่จุดไหนอยู่จุดไหนฟ้าร้องสิ ตรงไหน ถูกหรือเปล่าโอเคเกือบร่วง
ได้แล้ว
ผมอยู่ไหนวะเออไปต่อได้ไหม หรือว่าอยู่แค่นั้น
พี่มองไม่เห็น
เราอยู่ตรงกลาง นี่นะ
โคตรมืด
เออ เออ
อ๋อสองคน
เออเออเออ
ทำไม
มันต้อง อ๋อเลยนะพี่ มันไว้ทำแบบนี้เนี่ยพี่
อ๋อ เฮ้ยข้างล่างมีของอ่ะ
ทำแบบนี้ ไหน
นั่น
อ๋อนี่เหรอตกปลาพี่ตกปลา อ๋อ
อ๋อ
เหมือนเราต้องไปช่วยเราลูกๆอ๋อได้ชามเพิ่ม ชามแบบใหม่เพิ่ม อย่างนี้นี่เอง
ไม่โดน
<chuckles>
ไป
พิกาจูไฟฟ้าแสงโวลต์ เออเออ โอ้โคตรมืด ข้าพเจ้าอยู่ไหนแล้วนะ
โดนหนามนะหนามวันนี้คิว
ผมอยู่ไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ ไร ลวก และ
ยุบ
ไฟฟ้าแสนโวลต์ที่เป็น เอ๊ ตรงนั้นมีอะไรอะ
ไปทางไปต่อเหรอ อ้าวร่ว ง
โอเคไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มันไม่มีมันมีแค่นี้จริง
ไปขึ้นไปไม่ได้
อ๋อมันหนักอันนี้นี่เอง
อ๋อข้างหน้ามี ดูน้ำสิลูก
มันไว้ทำอย่างนี้ เอาหัวกะโหลกนี่ไปด้วย
ทางโน้นมีปะตรงนี้ไม่มี
หมดแล้วพี่
ไม่มีเนอะ
เดี๋ยวพี่
ไป
ผมคิดว่าไอ้หัวกะโหลกนี่มันน่าจำเป็น
อันไหน
หัวกะโหลกนี่มันต้องเอาไปด้วยมันต้องเอาไปมันต้องเอาไปเชื่อผม เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ไปไหน
เข้ารูเลยพี่ เอามันเข้ารูเออ <laughs> อ่า ไม่มีอ่ะ
ซ้ายขวานี่อะไร เลือด ขึ้นไป
ผมว่าระเบิดใช่
ไปดิ
อุ้ย <laughs>
อะไรอะโดนแกมาแล้วเหรอ โอ้ย
ไฟชาม
ซื้อเลย
อาร์ติแฟก ทำอะไรได้ อ๋อลงหน
เป็นอมตะ แค่เป็นอมตะ
พี่อยากเห็นอะไรนี่ไหม นี่นะ
อมตะวิหนึ่ง
ไปเลย ได้ บทเพลงมาบทหนึ่งให้กับนักร้อง ที่มีชื่อเสียงแล้วนะโอ๊ย
หก
กบบิน ชึบ นี่ <laughs> มาทำเป็นนั้นได้พี่
อุ๊ย
ถ้ามาคนเดียวก็ต้องใช้หัวกะโหลกนั่นนะ เกือบแล้วพี่
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอออร่อย
หมดแล้ว
ลองดูกัน โอเคไม่มี ไป
ไม่ เอา
มันมีอีกทางหนึ่งอะพี่ ผมว่า
เอ้าล่วง
ลวก อ่า พี่ช่วยกันไปเลยเดี๋ยวผมหาของก่อน จะมาอะไรตรงนี้วะ โอ้ย
อ๋อ เกลียดดีนะทาง แต่เราไปตรงนั้นไม่ได้แล้ว โอ้
ลวกไปไหนล่ะ
ลองร่วงนะ
ผมเสียวนั่นไงมันต้องมีจริงๆด้วย เอ่อ
จำ
หนึ่งสอง <laughs> ร่วง
เกิดได้ไหม
ครับ
โอ้โห
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย ไปไปไปผมต้องไปด้วยดีกว่า เออตัว โอเคผมอยู่ไหนแล้วนะ ตอนนี้ เอ้ย ผมก็รออยู่ตัวหนึ่ง
อืม
เออ
ทางโคตรมืด
อยู่ไหนแล้วนะ
จำดีๆนะลูก
พี่อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงไฟผีพอดีเลย ปึ๊บ เอ๊ะ อย่าไปเตือนใครจะกินพี่อะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็เกิดใหม่ได้อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
อะไร
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ชึบ ไม่ได้
นี่หรอ ข้างบนน่ะ
ผมแค่อยากทุบดู
โดดหน่อยโดดหน่อย ไม่มีอะไรเลย
ทุบไม่ได้ เหรอ
คนนี้ชื่ออะไรนะสเปกเตอร์ไนท์
Better night Everyone has so with your below ชิลไนท์ โกหกฉัน ไม่เชื่อคำกล่าวหาของแก แต่ฉัน
โอ้ชีวิตใหม่
มันไม่ก่อด้วยพี่
เฮ้ย
ตอนนี้ต้องสู้กับมันยังไงเนาะอ้อ
อ้าตาย
สู้ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้แล้วเกิดใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้
เออ
ไม่
มันต้องสู้กับมันไงเนี่ย
เอ้ยมีแซลมอนเหรอ
อ่า
อ่ะโอ้
เอื้อ อย่าทำตู้
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย อ๋อตัวมันเอื้อ นึกว่าตัวมันเป็น อมตะ
ของ เฮ้ย
ลาผมเป็นเอื้อ ไม่อาจไถลงมาอีกก้าวหนึ่ง ผมตังหาย
ทางหายทั้งคู่
ตังไม่หายหรอกแต่มันอยู่ด้านบนน่ะ
นี่ตังเราอะ
แปลมาไง ไง อีเป็ดเออ เออ อ้าวสวัสดี พี่ สักคนดิสักคน ใครจะยิงพี่หรือผม
ไงก็ได้เราอยู่คนละมุม
ก้อย อึ๊บได้ตังค์แล้ว ซัมมอนเราโกงกระดูกผีเอื้อ เอื้อย
อุ๊ย
มาตา5 วิ มาตา5 วิ อีเป็ดอ้าว เจ็ดชั้นเลย
เฮ้ย
ติด ฉันยังเห็นแกเอื้อ ไม่เห็นละ อีกแค่นิดเดียวพี่นี่ไง
เฮ้ยโป๊เลย
แอะ ฮ่าฮ่าโคตรเท่ แต่เกือบเสียตังค์ไปกี่บาทเนี่ย
ไม่มีสมบัติได้เหรอ แล้วลงมาแล้วนางเกลงมาแล้ว
พี่ไปอยู่ พี่ไปอยู่ด้านขวาเดี๋ยวผมอยู่ด้านซ้าย ผมอยู่ด้านขวาผมอยู่ด้านซ้าย
วิ่งกันเต็มเลย
ตรง มาตรงไหนมาตรงไหนมาตรงไหน
เราตายสามารถตายในความฝันได้ใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย <laughs> รับพร้อมกัน ถ้าเราไม่รับนางนี่
น่าจะฝันร้าย
นางก็
อุ้ย
ดูเมนูอาหารฟรีเหรอ เย่ โอ้ย
โอ้คะแนนรีซอร์
ที่ขายเยอะสุด ก็ไม่แปลกใครร่วงผม
<laughs>
อ้าวพี่เหรอ อ๋อใช่ตรงฉากนั้นนี่หว่า โคตรมืดอ่ะ ผมนอนดีกว่า
เวลโคตรเยอะเลย ไม่เกลียดระบบนี้อ่ะ
ผมจะชักผมจ้างไม่ใช่